ครับสวัสดีอีกรอบ สาวกาแฟ โอ้อากาศสบาย กลับมาทีไรก็อากาศเย็นนอนสบายนะครับ ยิ่งอย่างนี้ด้วยยิ่งสบายอ่ะ <laughs> คิดถึงผมแล้วสิ คิดถึงผมคิดถึงผม มีคนถามเหมือนกันว่า จะบวชเหรอหนีศึกหรือไม่ใช่ยังไม่ได้บวช <coughs> สามปีสองสามปีบวชแล้ว <coughs> เข้าป่า ตัดแล้วสบายประหยัดด้วย เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่น ยุคนี้ให้รายจ่ายมันน้อยแล้วก็ให้รายรับมันเพิ่ม มันมันต้องแบบอย่างนี้มัน ไม่ใช่รายจ่ายรายรับก็ยีบบีบมาถึงกัน <laughs> มันต้องอย่างนี้